กลับเข้ามาสู่การถ่ายทอดสดของเรากันต่อนะครับ
ค่ะ
แหมตรงนี้เนี่ยนะครับ
ขบวนพาเหรดของเรายังสร้างสีสันต่อไปนะคะจากขบวนจีนขบวนฝรั่งผ่านไปแล้ว
ฝรั่ง อันนี้ก็ต้องเป็นขบวนไทยสิครับที่เราสัญญากันไว้
แน่นอนเราจะปิดท้ายด้วยขบวนไทยที่อลังการไม่แพ้กันค่ะ
นะฮะ ขบวนไทยเนี่ยนะครับพี่ไก่วรายุทธบอกมาอีกแล้วนะครับว่าเตรียมมาเป็นอย่างดีเพราะว่าจะแสดงให้เห็นถึงความอลังการแบบไทยๆความหนักแน่นมั่นคงและจริงใจนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ของฝรั่งเขาเปิดด้วย Can Can Go ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ของเรานี่เปิดด้วย
ตุงค่ะ
หนุ่มมาดกำยำกับตุงช่องสาม
นี่เป็นขบวนตุงเป็นขบวนแรกนะคะเป็นตุงหลากสีนะคะของช่องสามนี่แหละค่ะ
นะฮะ แต่ละคนนี่เป็นทหารจริงๆเลยนะครับสามสิบนายด้วยกันครับ
ค่ะ
คนนี้คือพี่นกฉัตรชัย
และ ค่ะ
นำมาเลยนะครับ
เป็นขบวนดาราชายนะคะในขบวนไทยค่ะ ในชุดนักรบ ของไทยเรานะคะเข้มมากค่ะ
ใกล้ๆกับพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชก็คือคุณชายชาติโยดมนะครับ
ท่านต่อมาก็คือคุณวินัยไกรบุตรค่ะ
คนนี้ถ้าเรื่องในไทยพลาดไม่ได้เลยนะครับ
คุณรอนบรรจงสร้าง
และคุณเอราวัตรเรืองวุฒินั่นเองครับ
และคุณ ค่ะ มาในชุดนักรบไทยหลายยุคหลายสมัยด้วยกันนะคะ
เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยต้องขอบคุณพี่มดพี่พี่มดนพพรวาทินนะครับ
ค่ะจากบริษัท
จากบริษัทมหากาพย์จำกัดเอื้อเฟื้อเสื้อผ้านักแสดงให้กับเราในวันนี้ครับ
ก็เรียกว่าช่วยกันร่วมแรงร่วมใจนะคะช่วยกันหลายฝ่ายนะคะ ถึงได้ออกมาสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ทุกคนดูขึงขังเข้มแข็งนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ
เข้ากันได้ดีกับชุดนักรบไทยนะคะที่ดูแล้ว ขลังนะคะคุณณัฐวัฒน์ต้องบอกอย่างนั้นเลยทีเดียว
ขลังมากๆนำทีมโดยพี่ใหญ่ของเรานะครับพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิช
ค่ะ คุณชายชาตโยดมค่ะ
คุณวินัยไกรบุตร
คุณรอนบรรจงสร้างค่ะ
และคุณเอราวัตรเรืองวุฒิครับ
นเรศวรมหาราชกาจเกรียงไกร รบให้ไทยเป็นไทย ตลอดกาล
ถูกแล้วครับคุณอรปิยาครับ
มีขบวนหรือ มีขบวนนักรบของเราออกมาอีกแล้วค่ะคุณณัฐวัฒน์นี่
หรือเหล่านักรบทั้งห้าของเราอาจจะถูกลุมได้นะครับตอนนี้
เป็นการแสดงค่ะ
ดูทหารฝ่ายตรงข้าม เข้ามาแล้วมาแล้ว
เรียกว่ามีการ โชว์การแสดงการต่อสู้กันให้เห็นกันจ่าๆเลยค่ะวันนี้
อ้าวเราเตรียมหลบ เพื่อความปลอดภัยของเราสองคนคุณออนปิยา
ดิฉันกลัวโดนลูกหลงแล้วค่ะ
เราก็เถิบมาแล้ว
จากนักรบไทยนี่แหละค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรื่องของภาพยนตร์ไทยของละครไทยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับฉากหนึ่งที่จะต้องมีก็คือฉากสู้รบแบบนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และแล้วห้าทหารกล้าของเราครับ ก็ยังต้องประทะดาบกับฝ่ายตรงข้าม คุณออนปิยาอึ้งเลยใช่ไหมครับ
ดิฉันกำลัง
ลุ้นใช่ไหม
ดิฉันกำลังดูเพลินเหมือนดูฉากหนึ่งในละครของช่องสามของเรานี่แหละที่เกี่ยวกับเป็นละครโบราณเนี่ยนะคะที่เราได้นำเสนอมาตลอดเลย
ใช่แล้วครับ ตรงนี้นี่อยากจะบอกไว้เลยว่าทุกๆสิ่งที่เราทำที่เราได้ถ่ายทอดออกไป
ค่ะ
สู่คุณผู้ชมทางบ้านคือความมุ่งมั่นและตั้งใจตลอดสามสิบห้าปีครับที่ไทยทีวีสีช่องสามอยู่คู่ฟ้าเมืองไทย
ใช่ค่ะ
และเราจะยังคงยึดมั่น ในหลักการนี้คือนำทุกวินาทีที่คุ้มค่าที่สุดไปสู่คุณผู้ชมทางบ้านครับ
ต่อไป ใช่ค่ะ ทุกท่านนี่นะคะกว่าจะออกมาให้เราได้เห็นกันอย่างนี้นี่นะคะซ้อมกันมาหลายวันคุณนนทวัฒน์ ต้องมีการซ้อมคิวซ้อมผมซ้อมกันหลายรอบนะคะเพื่อที่จะออกมาสมบูรณ์ที่สุดสำหรับงานในวันนี้ค่ะ
เห็นไหมครับในที่สุดพระเอกก็เป็นฝ่ายชนะ เมื่อพระเอกชนะแบบนี้แล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง เรานางเอกก็จะเดินทางมาให้กำลังใจครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเราทหารกล้าของเราทั้งห้าด้วยครับ
ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
จากหนุ่มๆมาถึงสาวๆ